สำหรับคนที่ถามว่าทำไมภู่หลานถึงมีสินค้า2ตัวนะคะเป็นชา ตัวนี้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแคปซูลตามรูปนี้นะคะ ชาเนี่ยคุณสมบัติหลักๆคุณสมบัติเด่นของเขาคือตัวนี้มันจะเป็นตัวล้างพิษนะคะล้างของเสียภายในเลือดทั้งระบบร่างกายหัวจดเท้า ส่วนอีกตัวหนึ่งแคปซูลนะคะแคปซูลเป็นตัวเสริมนะคะจำไว้นะคะแคปซูลเป็นตัวเสริมไม่ได้เป็นตัวหลัก ตัวหลักคือตัวที่ล้างพิษทั้งตัวคือชาแต่แคปซูลเป็นตัวเสริมสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพแบบเยอะๆหรือเป็นหนักๆตัวนี้คุณสมบัติของมันคือไปกัดหินปูนไปกัดของเสียไปกัดยูริกพวกซีสเนื้องอกอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนตัวทุบอ่ะเป็นตัวทุบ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 หินปูนให้มันแตกแต่ ถ้าใช้แคปซูลอย่างเดียวเห็นผลไหมก็ไม่เห็นผลเพราะว่า มันต้องใช้ชาในการล้างของเสียออกนะคะถ้าเลือกที่จะทานตัวเดียวลองตัวแรกเนี่ยยุ้ยแนะนำให้กินชาก่อนนะคะแต่ถ้าใครที่แบบว่าเป็นเยอะเป็นหนักๆแบบเรื้อรังมากๆแบบปวดประจำเดือนแบบรุนแรงเป็นอะไรแบบเยอะๆเนี่ย กินชาเข้าไปแล้วเอาแคปซูลเสริมแคปซูลมันมีทั้งหมด60เม็ดนะคะแต่เราไม่จำเป็นต้องกินแบบเยอะแบบวันละ2เม็ดก็ได้เริ่มแรกกิน1เม็ดไปก่อนต่อวันหรือถ้ามีอาการข้างเคียงก็กินเว้นวันไปก่อนอย่างเงี้ยมันจะกินได้ประมาณ2เดือนนะคะถ้าใครแบบกินไหว2เม็ดอย่างเงี้ยก็กินได้แต่ต้องดูอาการว่า ถ้ามันเกิดการกระทุ้งพิษหรือกัดของเสียเยอะเกินไปมันจะมีอาการแสดงออกมาอย่างเช่น คนที่เป็นแบบรูมาตอยด์เป็นเกาต์อย่างเงี้ย มีหินปูนยูริกเกาะตามกระดูก เวลากิน แคปซูลเข้าไปเยอะเนี่ยมันจะปวดนะคะปวดตามกระดูกปวดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการกระทุ้งของเสียฉะนั้นแล้วถ้ากินแล้วปวดต้องหยุดก่อนให้มันแบบถ่ายพิษออกก่อน หยุดรอให้หินปูนมันถ่ายออกก่อนถ่ายออกทางปัสสาวะอุจจาระแล้วแต่รออาการหายก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มทานใหม่เริ่มจาก1เม็ดไปก่อนนะคะ แล้วชาเนี่ยมันจะเป็นตัวล้างพิษทั้งระบบไง ฉะนั้นแล้วถ้าถามยุ้ยว่า ควรทานคู่กันดีไหมแน่นอนค่ะถ้าเป็นเยอะควรทานคู่กันแต่ถ้าไม่ได้เป็นเยอะอยากจะลองก่อนกินชาไปก่อนนะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกอยากจะลองทานแคปซูลก่อนก็ได้แต่คุณต้องกินน้ำเยอะๆหน่อยนะคะกินน้ำเปล่าน้ำธรรมดาเพื่อช่วยในการถ่ายพิษเพราะว่า ถ้าไม่กินน้ำอ่ะมันจะปวดมันจะตึงอยู่อย่างนั้นนะคะถ้ากินแต่แคปซูลนะคะ ทำไมยุ้ยถึงต้องทำสูตร2ตัวมีทั้งชาแล้วก็แคปซูล ถ้าพูดถึงส่วนประกอบหลัก2ตัวเนี่ยมันเหมือนกันทั้งหมดแต่สัดส่วนของตัวยาเนี่ยมันจะต่างกันนะคะต่างกันคือตัวชาเนี่ยมันจะเน้นไปทางล้างพิษขับพิษล้างของเสียแต่ตัวแคปซูลความเข้มข้นมันจะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วหนักแล้วสูงกว่าเป็นการกัดพิษกัดหินปูนกัดของเสียมันจะเน้นตรงนี้มากกว่าคือสูตร สัดส่วนมันไม่เหมือนกันแค่นั้นแล้วการที่เราใช้ชามันมีข้อดียังไง ตัวภู่หลานนะคะเราเรียกว่าชาเฉยๆแต่มันไม่ใช่ชาแบบทั่วไปที่แบบกินแล้วนอนไม่หลับอย่างนั้นไม่ใช่นะคะไม่ได้เป็นชาแบบชาที่แบบมีคาเฟอีนไม่ได้เป็นชาแบบชาทั่วไปอ่ะไม่ใช่ แต่มันเป็นสูตรยาสมุนไพรสูตรสมุนไพรที่อยู่ในรูปของซองแบบชาสีขาวนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการเอานำไปใช้หรือนำไปต้มจริงๆของยุ้ยอะไม่ได้เรียกว่าชานะคะคือสมุนไพรที่นำไปต้ม ต้องพูดอย่างนี้แต่เราแค่ packing ในรูปแบบของชาเพื่อที่จะเอาไปใช้ได้ง่ายนะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่สะดวกต้มอย่างเงี้ยก็เอาไปแช่แบบชาได้นะคะวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ตัวภู่หลานเห็นผลแล้วน้ำยาเนี่ยมันออกฤทธิ์ได้ดีคือการต้ม วิธีการต้มคือดีที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีเวลานะคะแนะนำให้ต้มไม่ต้องแช่ถ้าแช่เนี่ยบางทีจุดเดือดมันยังไม่ถึงพอสมุนไพรบางตัวมันจะไม่ออกหรือบางตัวออกน้อยบางตัวออกเยอะ พอกินไปบางทีมันก็แบบขมบางทีมันก็หอมบางทีมันก็รสชาติมันจะไม่คงที่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราต้มเนี่ย รสชาติมันจะคงที่แล้วก็ดื่มง่ายกว่า การชงนะคะอันนี้ข้อแนะนำนะคะการต้มดีที่สุดถ้าอธิบายในมุมมองของแพทย์แผนไทยนะคะ การทำยาสมุนไพรในรูปแบบต้มเนี่ยเขาเรียกว่าการใช้น้ำกระสายยา น้ำกระสายยาคือน้ำอะไรก็ได้ที่ เข้าไปเพื่อจะดึงสารหรือสมุนไพรให้ทำหน้าที่แบบเต็มประสิทธิภาพนะคะเขาเรียกว่าน้ำกระสายยาอย่างเช่นถ้าคนเป็นไข้จะมีน้ำกระสายยาเช่นน้ำดอกไม้เทศน้ำมะลิผสมเข้าไปเพื่อลดไข้อย่างเงี้ยเราเรียกว่าน้ำกระสายยาหรือบางคนที่แบบท้องอืดเนี่ยเขาจะใช้น้ำกระสายยาคือน้ำกะเพราต้มเพื่อทำให้ยาตัวนั้นเนี่ยเห็นผลชัดขึ้นแก้ท้องอืดชัดขึ้นอย่างเงี้ย ฉะนั้นแล้วของภู่หลานการใช้น้ำกระสายยาหมายถึงการใช้น้ำต้มสุกในการแอดเข้าไปการเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะไปดึงสมุนไพรตัวยาที่อยู่ในสมุนไพรให้ออกมาได้เต็มประสิทธิภาพนะคะน้ำกระสายยาตัวนี้คือหรือน้ำต้มสุกเนี่ย มันจะมี ความแตกต่างขึ้นอยู่กับว่าจะใช้เยอะหรือจะใช้น้อยแล้วแต่คนนะคะยุ้ยไม่ได้ฟิกว่า ทุกคนต้องกินน้ำกระสายยาหรือน้ำต้มสุกที่ใส่ลงไปในของภู่หลานที่ต้มเข้าไปเนี่ยปริมาณบางคนก็200 ml บางคนก็300 ml บางคน500บางคน 1000 แล้วแต่เราจะสะดวกคือเราทำยังไงก็ได้ให้จับความรู้สึกของตัวเองเวลาคุณจะกินยาสมุนไพรเนี่ยคุณต้องเข้าใจที่ยุ้ยอธิบายก่อนนะคะว่า กินยังไงนะคะคือภู่หลานนะคะเป็นโดสที่กิน แต่ละคนนะคะ ยุ้ยไม่สามารถบอกได้ว่าคุณต้องกินเท่าไหร่คือให้จับความรู้สึกของตัวเองว่ากินแบบนี้ฉันโอเคฉันไม่มีผลข้างเคียงฉันกินแล้วแบบสบายสบายแบบนี้ถ้ากินบางคนกิน1แก้วแล้วรู้สึกโอเคสดชื่นไม่มีผลข้างเคียงอะไรก็กินในปริมาณแบบนี้เข้มข้นแบบนี้ภายใน1แก้วหรือบางคนอยากจะลองกิน2แก้วทีเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่ากินเยอะเกินไปมันจะเกิดอาการร้อนวูบวาบตามตัวหรือบางคนรู้สึกว่าท้องอืดอย่างเงี้ยหรือบางคนรู้สึกว่าเวียนหัวมึนหัวเนี่ยแสดงว่าคุณกินเยอะเกินไปละหรือความเข้มข้น น้ำที่ใส่อ่ะมันเข้มข้นเกินไปหรือคุณใส่น้ำน้อยเนี่ยฉะนั้นแล้วเวลาแก้นะคะปัญหาเวลาทานเนี่ยยุ้ย จะบอกลูกค้าเสมอเลยว่า เวลาต้มน้ำเข้าไปเนี่ยให้ดูว่า ความเข้มข้นของชามันเยอะขนาดไหนถ้าเรารู้สึกว่า เข้มข้นแบบนี้เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเราก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันเจือจางแต่พอเวลาเรา ยกออกมาแล้วเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งทานตอนร้อนจัดการทานชาตอนร้อนจัดเนี่ยเหมาะสำหรับกินตอนฤดูหนาวเพื่อเพิ่มความร้อนให้กับร่างกายมันจะรู้สึกอุ่นแต่ถ้าร่างกายคุณปกติอยู่แล้วคุณร้อนอยู่แล้วตัวคุณร้อนอยู่แล้วอากาศร้อนอยู่แล้วคุณไปกินชาร้อนอะเหงื่อมันก็จะแตกออกมาเยอะกว่าเดิมเงี้ยฉะนั้นแล้วรอให้เย็นก่อนนะคะ รอให้เย็นสักระยะหนึ่งแล้วค่อยกินแบบนี้นะคะเราต้องรู้จักว่า สมดุลของร่างกายเราอยู่จุดไหนเรากินพอประมาณแบบจุดไหนบางคนนี่คือกินเยอะไปกินถี่ไปกินบ่อยไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่ากินแล้วมันจะเห็นผลนะคะยุ้ยบอกเลยบางคนเนี่ยอาจจะต้องกินแบบเว้นวันบางคน2วันทีเนี่ยกินแล้วรู้สึกว่าดีจังเลยอย่างเงี้ยเนี่ยคือจุดที่มันเหมาะกับเรานะคะต้องปรับแบบนี้หรือบางคนเขากิน ได้ทุกวันเช้าเย็น ยุ้ยกินแคปซูล2เม็ดตอนเย็นได้ไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยแต่บางคนกินแล้วว่าอู้ปวดตัวจังเลยอย่างเงี้ยคุณก็ต้องปรับเหลือ1เม็ดหรือเว้นวันไปก่อนนะคะเรื่องทานภู่หลานสำคัญมากนะคะโดสแต่ละคนไม่เหมือนกันปรับเอาเองเลยกินสมมุติว่าคนเป็นกระเพาะอาหารเนี่ย ถ้ากินตอนท้องว่างไม่ได้คุณก็ปรับไปกินหลังอาหารแต่ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นกระเพาะอาหารกินตอนไหนดีที่สุดก่อนอาหารสัก1 ชั่วโมงครึ่งคือก่อนท้องว่างเนี่ยดีที่สุดหรือกินตอนเช้าตื่นขึ้นมาหรือก่อนนอนแล้วแต่คือปรับเองได้ตามความเหมาะสมคุณจะกินเวลาไหนก็ได้หรือวันหนึ่งจะกินเช้าเย็นเลยก็ได้หรืออีกวันหนึ่งจะกินเช้า2แก้วเลยก็ได้แล้วแต่ถ้าดูว่ามันมีอาการข้างเคียงคุณก็แค่ลดปริมาณลงแล้วก็หยุดลงก่อนแค่นั้นการกินภู่หลานคือเป็นการ ถ่ายของเสียถ่ายสารพิษแล้วปรับสมดุลร่างกายการกินเยอะเกินไปมันทำให้สมดุลร่างกายเราเสียได้เช่นกันนะคะเช่นตัวมันร้อนขึ้นอย่างเงี้ยมันเยอะไปก็ไม่ดีบางคนกินแล้วท้องอืดเนี่ยคือกินน้ำเยอะอะท้องมันก็ต้องอืดอยู่แล้วใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติเราก็ต้องลดปริมาณลงนะคะโอเคคลิปนี้ก็ ไปนู่นเลย <laughs> ไปเรื่องน้ำกระสายยาเลยน้ำกระสายยาทางแพทย์แผนไทยคือน้ำนะคะน้ำที่ เป็นตัวทำให้ยามันออกฤทธิ์ได้ดีนะคะลองไปศึกษาดูว่าน้ำกระสายยาเนี่ยมันคืออะไรน้ำกระสายยาคือน้ำต้มสมุนไพรที่ไปดึงสมุนไพรออกมาสำหรับภู่หลานเนี่ยน้ำกระสายยาคือน้ำต้มสุกน้ำต้มสุกคือน้ำที่ไปปรับตัวยาให้เข้ากับปริมาณกับร่างกายของแต่ละคนฉะนั้นแล้วการปรับน้ำต้มสุกการปรับน้ำกระสายยาให้ดูว่าร่างกายเรารับได้ขนาดไหนนะคะตรงนี้นะคะยุ้ยอยากจะแนะนำแล้วก็อย่าไปกินตอนร้อนจัดเกินไปให้แบบอุ่นพอดีก่อนหรืออย่าไปกินตอนเย็นเกินไปอย่างเงี้ยให้กินแบบอุ่นๆพอดีนะคะให้พอดีหรือบางคนรู้สึกว่าถ้ากินแล้วร้อนเกินไปก็กินตอนแบบอุณหภูมิปกติธรรมดาเลยแค่นั้นแต่อย่าแช่ถุงคาไว้นะคะถ้าแช่ถุงคาไว้ชามันจะเข้มจะฝาดแล้วมีผลทำให้ท้องผูกได้ถ่ายไม่ออกได้นะคะอันนี้แนะนำสำหรับคนที่แบบ ไม่อยากท้องผูกหรือคนที่แบบถ่ายยากอย่าแช่นานนะคะอย่าแช่อย่าต้มนานอย่าคาไว้นะคะรีบทานให้เสร็จแล้วก็ ถ้าชามันเหลือสามารถแบ่งให้คนรอบข้างทานได้หรือถ้าเหลือจริงๆเอาไปผสมอาหารให้สุนัขหรือแมวทานหรือผสมกับอาหารเม็ด ของสุนัขอย่างเงี้ยนะคะให้เขากินน่ะร่างกายเขาแข็งแรงหรือถ้าเหลือจริงๆเนี่ยเขาเอาชาเอาถุงชานะคะไปต้มน้ำ แช่เท้าได้อย่างเงี้ยคือใช้ได้ทุกอย่างนะคะลองดู